อันนี้คือขนมทอดไส้งานะคะไส้งาไหมอ่ะมันมีสองไส้นะคะ อันนี้คือไส้อะไรลุ้นดู อันนี้คือไส้มะพร้าว ไส้มะพร้าวนะคะ ขนมทอด อร่อยค่ะ มะพร้าวอ่อน ไส้มะพร้าวอ่อน ส่วนอันนี้ ไส้ถั่ว ถั่วเหลือง อร่อยค่ะ ลูกละ5 บาท เขาขายลูกละ5 บาท อันนี้คือขนมไข่เต่า เอ๊ะไข่นกกระทา ไข่นกกระทา เดี๋ยวมาลองชิมอันนี้ว่าอร่อยไหม อันนี้ รสเผือกนะคะ ขาวๆคือกะทิ ส่วนข้างล่างคือขนม อร่อยค่ะ หอมเผือก อันนี้รสใบเตย ใบเตยอร่อยกว่า ใบเตยอร่อยกว่า อันนี้กับอันนี้ อันนี้อร่อยกว่า ลองชิมอันนี้ดู อันนี้มีข้าวโพด อร่อยค่ะ รสชาติไม่หวานมาก ส่วนกะทิก็ออกเค็มๆ เนื้อก็หวานน้อยๆ หวานน้อยนะคะ หวานน้อยอร่อยมาก สรุป อร่อยทุกอย่าง <laughs>